การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศห้องสมุด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า OPAC ซึ่งย่อมาจากคำว่า Online Public Access Catalog เป็นฐานข้อมูลรายการบรรณานุกรมสื่อการศึกษาของห้องสมุดมสธ.จังหวัดนนทบุรี และศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์มสธ.ทั่วประเทศค่ะ OPAC ประกอบด้วยฐานข้อมูลย่อยจำนวน สอง ฐาน ได้แก่ หนึ่ง ฐานข้อมูลหนังสือและวารสารค่ะ สอง ฐานข้อมูลดัชนีวารสารค่ะ เข้าใช้งาน OPAC ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักบรรณสารสนเทศ และเลื่อนลงมาจะเจอการสืบค้น OPAC ที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ลักษณะการสืบค้นข้อมูลมี สอง รูปแบบ Basic Search และ Advanced Search การสืบค้นข้อมูลแบบง่ายหรือ Basic Search เป็นการค้นหาสื่อการศึกษาอย่างง่ายไม่ซับซ้อน โดยใช้คำหรือวลีในการสืบค้นข้อมูล โดยส่วนใหญ่การค้นหาแบบง่ายจะมีทางเลือกในการค้นหาได้แก่ ทุกเขตข้อมูล ชื่อเรื่อง ผู้แต่ง หัวเรื่อง เลขมาตรฐานสากล ชุด เลขเรียกหนังสือค่ะ การสืบค้นข้อมูลแบบขั้นสูง เป็นการค้นหาที่ซับซ้อนมากกว่าแบบง่าย ซึ่งมีเทคนิคหรือรูปแบบการค้นที่จะช่วยให้ผู้ค้นสามารถจำกัดขอบเขตการค้นหา หรือค้นแบบเจาะจง เพื่อให้สามารถค้นหาข้อมูลได้ที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดค่ะ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้คำเชื่อม สาม ตัวคือ and or not ดังนี้ค่ะ and ใช้เชื่อมคำค้นเพื่อจำกัดขอบเขตการค้นหาให้แคบลง เช่น ต้องการค้นหาคำว่า ส้มตำที่เป็นอาหาร รูปแบบการค้น ส้มตำ and อาหารค่ะ or ใช้เชื่อมคำค้นเพื่อขยายขอบเขตให้กว้างขึ้น เช่น ต้องการค้นหาคำ ส้มตำไทย และส้มตำปูปลาร้า ต้องการคำใดคำหนึ่ง รูปแบบการค้นคือ ส้มตำไทย or ส้มตำปูปลาร้า not ใช้เชื่อมคำค้นเพื่อจำกัดขอบเขตให้แคบลง เช่น ต้องการค้นหาคำว่า ส้มตำเฉพาะที่เป็นอาหาร ไม่เอาเพลงส้มตำ รูปแบบการค้น ส้มตำ and อาหาร not เพลง การจำกัดผลการค้นประกอบด้วย ประเภทของสื่อการศึกษา ปีที่พิมพ์ ภาษาของสื่อการศึกษา สถานที่เก็บ จำแนกตามห้องสมุดที่จัดเก็บ การจัดเรียงสื่อการศึกษา ลักษณะของเนื้อหา และรูปแบบของสื่อการศึกษาค่ะ ผลการสืบค้นข้อมูลและการแสดงผลรายการทางบรรณานุกรม สิ่งที่ได้จากการสืบค้นสื่อการศึกษาประกอบด้วย จำนวนผลการค้น การกรองผลการสืบค้น ได้แก่ ผู้แต่ง คอลเลกชัน ประเภทสื่อการศึกษา สถานที่จัดเก็บ ชุด หัวเรื่อง และชื่อเรื่อง การเรียงลำดับผลการค้น ได้แก่ ความสอดคล้องกับเนื้อหา ความนิยม ผู้แต่ง เลขเรียกหนังสือ วันที่ และชื่อเรื่อง รายการผลการค้น สามารถเลือกชื่อเรื่องเพื่อดูรายละเอียดของสื่อการศึกษา และตรวจสอบสถานะเพื่อใช้บริการค่ะ การแสดงผลรายการทางบรรณานุกรม สำหรับฐานข้อมูลหนังสือประกอบด้วยข้อมูลบรรณานุกรม ชั้นหนังสือ เลขเรียกหนังสือ และสถานะ ชั้นหนังสือประกอบด้วยข้อมูลสองส่วน คือ สถานที่จัดเก็บ และประเภทของสื่อการศึกษา สถานที่จัดเก็บ รายชื่อของห้องสมุดที่ให้บริการสื่อการศึกษา ซึ่งปรากฏเป็นอักษรตัวย่อของห้องสมุดนั้นๆ สำนักบรรณสารสนเทศจะใช้อักษรย่อว่า โอ ดี ไอ และในส่วนของห้องสมุดศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ จะใช้อักษรย่อดังนี้ ซี บี จันทบุรี แอล พี ลำปาง เอ็น เค นครนายก เอ็น ดับเบิลยู นครสวรรค์ เอ็น อาร์ นครศรีธรรมราช พี บี เพชรบุรี เอส เค สุโขทัย ยู บี อุบลราชธานี ยู ดี อุดรธานี และ วาย แอล ยะลาค่ะ สำหรับประเภทของสื่อการศึกษา เป็นการบอกประเภทของสื่อการศึกษานั้นๆ ได้แก่ General Collection หนังสือทั่วไป เอกสารการสอนวิชามสธ รายงานการวิจัย นวนิยาย เรื่องสั้น Thesis วิทยานิพนธ์ Reference หนังสืออ้างอิง Periodical วารสาร เอ วี Material สื่อโสตทัศน์ ซี ดี รอม King Rama เซเว่น สื่อการศึกษาภายในห้องสมุดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สถานะ เป็นการบอกสถานะของสื่อการศึกษา Available อยู่ที่ชั้น Not for loan Leave Use Only ห้ามยืม ใช้ภายในห้องสมุดเท่านั้น Check out รายการถูกยืมออกจากห้องสมุด On hold มีผู้ใช้จองสื่อการศึกษานั้น Prepare for a move สื่อการศึกษาเตรียมการย้ายค่ะ การแสดงผลรายการทางบรรณานุกรม ฐานข้อมูลดัชนีวารสาร ประกอบด้วย ข้อมูลบรรณานุกรม แสดงชื่อบทความ ผู้แต่ง ชื่อวารสาร ปีที่ ฉบับที่ เลขหน้า และเลขประจำวารสาร ไอ เอส เอส เอ็น ค่ะ หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานส่งเสริมการใช้บริการห้องสมุดค่ะ